สวัสดีครับ สุนัขไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนซี้สี่ขาที่ซื่อสัตย์เท่านั้น แต่ยังสามารถเติมเสียงหัวเราะและก็ความสุขในชีวิตของเราได้อีก วันนี้เราจะพาไปพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขสุดฮาที่มาพร้อมกับนิสัยแปลกๆครับ และจะมีสายพันธุ์ใดบ้างที่จะทำให้คุณหัวเราะไม่หยุด 1. คอร์กี้ คอร์กี้เป็นสุนัขตัวเล็กขาสั้นที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ครับ นอกจากความน่ารักของหางกระดิกและก้นกลมๆที่น่าหยิกแล้ว พวกเขายังเต็มไปด้วยพลังงานและก็ความซุกซน มักชอบทำหน้าทะเล้นและแสดงพฤติกรรมตลก เช่น กระโดดเล่นกับสิ่งของในบ้านแบบไม่มีเบื่อ 2. บูลด็อก ถึงแม้บูลด็อกจะดูเหมือนเป็นสุนัขสายสุขุม แต่ความจริงแล้วพวกเขามีนิสัยที่ตลกเกินคาด พฤติกรรมเด่นๆก็คือการนอนกรนเสียงดัง ขี้เกียจแบบน่ารัก และท่าทางงุ่มง่ามที่ทำให้เรานั้นหัวเราะได้ตลอดวันครับ 3. ปั๊ก สุนัขหน้าเบี้ยวที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักครับ ปั๊กเป็นสุนัขที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน ทั้งการแสดงสีหน้าแบบ overacting และนิสัยชอบกินทุกอย่างที่ขวางหน้า บางครั้งอาจทำท่าทางเหมือนจะจริงจังนะครับ แต่กลับกลายเป็นตลกซะงั้น 4. แจ็ค รัสเซล เทอร์เรีย ถ้าคุณชอบพลังงานเหลือล้น แจ็ค รัสเซล เทอร์เรีย คือคำตอบครับ พวกเขาเป็นนักกระโดด นักขุด และก็นักแสดงตัวจริง ความสนุกคือการได้ดูพวกเขานั้นเล่นซนทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่จับอะไรแบบมั่วๆ หรือแอบไปแสดงความคิดเห็นสร้างสรรค์กับรองเท้าคู่โปรดของคุณ 5. ชิบะอินุ ชิบะอินุเป็นตัวแทนของสุนัขสายฮาที่มีมุกตลกธรรมชาติครับ สีหน้าของพวกเขานั้นมักแสดงความคิดแบบประชดหรือว่าขำในใจอยู่เสมอ นอกจากนี้พวกเขายังมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบแสดงพฤติกรรมแปลกๆครับ เช่น การทำหน้าเหนื่อยล้าตอนเดินเล่น หรือมุดซ่อนตัวในที่แปลกๆ หากคุณกำลังมองหาเพื่อนที่ทำให้ชีวิตนั้นไม่น่าเบื่อ สุนัขสายฮาเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณนั้นผิดหวังครับ ทั้งความน่ารัก ความซุกซน และพฤติกรรมสุดจะขำ จะช่วยเติมเต็มความสุขและก็รอยยิ้มในทุกๆวันของคุณอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ